สวัสดีครับทุกคนเรื่องมันก็มีอยู่ว่าผมเล่น zata นะครับแล้วอาจจะไปเติมเลน carry เยอะไปหน่อยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจบเกมเลยโดนแวนท้า 1-1 ไอเราก็นึกว่าจะดวลแวนเลยหยิบแวนไปดันเจออันเลนเฉยเลยพอดวล 1-1 เกมแรกจบก็เจอท้าต่อด้วยนะสรุปคือดวล 1-1 กันไปเต็มๆ2เกมนะฮะเหตุการณ์จะสนุกขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วไปชมพร้อมกันเลยครับผมกูสู้ไงเนี่ย มันเหลี่ยมเกินว่าแม่งเก็บยาด้วย เฮ้ย ไม่นะ ไม่ ไม่ โอ้ ติ่มเกินเก็บยา วัยรุ่น1-1ใครเขาเก็บยากันว่าเพื่อนออกของมั่วมาก <laughs> ถ้ากูแพ้นี่คือแบบกูหมาสัสๆเลยอะเฮ้ยไม่มาเล่นกูจบบ้านนะเว้ยเฮ้ยเอาไงวะ มึงมาเล่นกูจบบ้านนะเดี๋ยวกูรอมีล้างก่อน10 วิ10 วิ10 วิมีล้าง10 วิ ต่อไปก่อนต่อไปก่อน เฮ้ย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  เอ้ยเฮ้ยตอดเว้ยตอดเว้ย มาดิน้องๆไม่มียาแล้วน้องๆ เทรดยาวเทรดยาวไม่ไหว เทรดยาวไม่ไหวเหยียดแหมมเชื่อหรือว่ากูต้องตูมเดียวตายวะกูเทรดไม่ได้นี่หว่า ว่ากูต้องเฮเดมป่ะวะ
ทำไมออกเสื้อฟ้ามันมีเลือดปะ
โอเคกูฆ่ามันได้ละ ออกมา เออ อันตีกูอันตีกู อันตีเด้ ลาก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลี่ยมเกินน้องๆ pjy Gamer เสนอตอนนายต้องการอีกเกมงั้นเหรอ มันจะเหลี่ยมอะไรกูอีก
มันหาย มันหายเหรอเนี่ย
มันเอาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงยังโกรธอีกมันอีกเหรอ
<laughs> จะเล่นอะไรดีวะ นี่ดีวะ ปู ignis สายตีเร็วของกูแบบตึงๆกูฉี่ช้าหรือมันมาไววะ เฮ้ยมันเอาแวนมาเยสเค
เขากลับมาในแวนว่ะ
อุ้ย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 เดินตึงว่ะอุ้ยเดินตึงว่ะดูดิ อุ้ย อุ้ย เชี่ยเอาเกิน เฮ้ยเอาเกินไปเปล่า เกินไปเปล่าเฮ้ย อ้าวฟีดนะฟีดเลนนะอ้าว ฟีดเลนนะ เสียคลิปนะเนี่ยน้องๆ อุ้ยเชี่ยเจ็บ ไอ้เหี้ยเจ็บมาก เจอกูเหลี่ยมนะ เจอกูเหลี่ยมนะ <laughs> นี่ขนาดผมไม่ได้ซื้อของนะครับนี่ผมอ่อนต่อให้นะเนี่ยไม่ซื้อของนะเนี่ย อ่ะเจ็บนะเจ็บนะอ่ะเจ็บนะเจ็บนะอ่ะเจ็บนะ ไม่เล่นต่อผมฟีดแล้วนะผมฟีดนะผมฟีดนะ ยังไงครับผมฟีดนะครับ ฟิกอู้อุ้ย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 มาแรงมาแรงอุ้ย อุ้ยเอาละจุ้ย อุ้ยนี่มันจะเกินปุยมุย ขอนี่แน่เป็นไงล่ะรู้สึกของความเก็บยาน่ะการเก็บยาน่ะ โดนเก็บยาน่ะรู้สึกไง รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงเพื่อน เดี๋ยวไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้าเข้าคีบแล้ว
เดี๋ยว โดนนะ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  XPQ ตื่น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 แต่ดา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  จบเลยดีไหม
<laughs> เอาจะท้า1-1 ต่อเปล่า
เอากี่ ตัวครับ เอากี่ตัวครับ เฮ้ย มันใช้พลังป้อม ไม่นะ ฉันกำลังจะโดนพลังป้อม ยังไงล่ะโดนเก็บยาไปดิ ยังไงล่ะหืม อุ้ยเชี่ยรอบนี้มันอึดหวามออกอะไรวะ กันเวทปะเนี่ย ยังไม่ใช่อ๋อเป็นพลังดาบสายฟ้า ดาบสายฟ้าเป็น item ที่โกงมากในการเล่น1-1เพราะมันจะยิง creep แล้วมันจะมาแปะสายฟ้าใส่กู มันเหลี่ยม เป็น item ที่เหลี่ยมมาก
ไม่ตอบด้วยว่ะ
เนี่ยหญิงจังวะ อุ้ยเชี่ยเจ็บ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 โอ้ โอ้ โอ้เจ็บมากโอ้ โอ้ shit เชี่ย กูว่า late game กูสู้มันไม่ได้ว่ะเพื่อน เพื่อน
เนี่ย
ไอ้เหี้ย late game กูสู้ไม่ได้
ตึง
โอ้ flick ไปไกลนะพ่อหนุ่ม flick ไปไกลนะพ่อหนุ่ม
ทีมแม็กมันจะได้ทารอน
เชี่ย เชิง1-1เขาก็ตึงอยู่เนี่ย เฮ้ยทำไมเขามองเห็นกูวะ ลาก่อนเพื่อน เอ๊ะว่าแต่ทำไมเมื่อกี้เขามองเห็นกูอ่ะอันนี้กูงงจริง เป็นเพราะอะไรวะ
มันไปตีแล้วมันออกพุ่มแล้วแบบ
เอากี่ตัวดี <laughs> มาตรฐานคือ7ตัว <laughs> มาตรฐาน อุ๊ยแต่เขาเริ่มได้ทารอนแล้วนะเขาได้ทารอนละ ถ้ากูโดนเขารัวๆกูจะเจ็บละกูต้องแบบเล่นชั้นเชิงนิดนึง กูต้องแบบว่ามี movement ในการเข้าออก กลับบ้านไปดีละกูจบเลยนะกูจบเลยนะจบเลยนะ ดีเลือดจบเลยนะ อุ้ยเชี่ย flicker โอ้ว้าวอุ้ย shit โอ้ เขาเอาจริงเขาเอากูจริง เขาเอากูจริงแล้ว ออกของอะไรก็ได้ออกมาก่อนแล้วกัน อ๋อจริงกูออกของสามารถออกอันนี้ได้นะเนี่ย โอ้ว้าว ชิ้นสุดท้ายกูออกอะไรดีวะ Shield Loss ดีไหม
อยากได้หาก็เฟริวทูธ
เชี่ย
<laughs>
ฮาเกิน <laughs> สัตว์แพ้
อยากได้หา
ฮาเกินแพ้ดิ ว่า ไอ้นี่แหละ Shield of Loss กูต้องลดความเร็วในการโจมตีของแวน ว่ามันจะเน้นตีเร็ว แวนสายเนี่ย ลาก่อนเพื่อน พอแล้ว พอแล้วเหลืออีกยกดิงถ้าเกิดว่าไม่มีครีมนี่กูตีบ้านได้ไหม
ได้แต่มันจะนาน
กูต้องรอเอานานเนาะ
อืม
ไปแล้วเพื่อนเจอกัน เติมเลือดไวจังวะ คือนายอยากบวกกับฉันแล้วใช่ไหมนายอยากบวกใช่ไหมเพื่อน สวัสดีครับน้อง บ๊ายบายพี่จะไป stream ต่อแล้วน้อง อย่าชวนอีกนะ กูไปละกูจะไปลง rank ต่อ น่ะ ไม่ยอมไง
ยังกดอีกเหรอ ยัง
มึงไม่ยอม
ยังชวน
มึงไม่ยอมกูอ่ะ